เปิดตัวแล้วเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ที่ถูกขนานนามว่าเป็นก้าวกระโดดทางการทหารที่จะเปลี่ยนโฉมสงครามแห่งอนาคตอย่างสิ้นเชิง ความเคลื่อนไหวครั้งนี้สร้างความสนใจจากทั้งนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงและรัฐบาลทั่วโลก เนื่องจากเทคโนโลยีที่บรรจุอยู่ในเครื่องบินรุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงการพัฒนาขั้นต่อไปของเครื่องบินรบทั่วไป แต่เป็นการยกระดับสู่การปฏิวัติทางการรบที่แท้จริงการออกแบบและความสามารถของมันสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ที่ต้องการครองความเหนือชั้นบนท้องฟ้าและยกระดับศักยภาพของกองทัพให้เข้าสู่สมรภูมิในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างเต็มรูปแบบ สิ่งที่ทำให้เครื่องบินรุ่นใหม่นี้แตกต่างอย่างชัดเจนคือความสามารถในการพรางตัวหรือเทคโนโลยีสเตลท์ที่ก้าวล้ำไปอีกขั้น รูปทรงและวัสดุที่ใช้สามารถลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ได้เกือบสมบูรณ์ทำให้ยากต่อการตรวจจับจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้าม นอกจากนั้นยังมีการติดตั้งระบบเรดาร์เชิงรุกที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลหลายร้อยกิโลเมตร พร้อมทั้งการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้นักบินสามารถวิเคราะห์สถานการณ์และตอบสนองต่อภัยคุกคามได้รวดเร็วกว่าเดิมอย่างมาก อีกหนึ่งจุดแข็งคือการผสมผสานเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เข้ากับการปฏิบัติการรบเครื่องบินสามารถประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลทั้งจากเรดาร์ ดาวเทียมและโดรนจากนั้น เอ ไอ จะช่วยคาดการณ์เส้นทางการบินของข้าศึก เสนอแนะยุทธวิธีที่เหมาะสมและแม้กระทั่งควบคุมระบบอาวุธบางอย่างได้เองโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากนักบินทั้งหมด สิ่งนี้ไม่เพียงลดภาระการตัดสินใจที่ซับซ้อนในเสี้ยววินาที แต่ยังเพิ่มโอกาสความอยู่รอดและความแม่นยำในการโจมตี นักบินที่ควบคุมเครื่องบินรุ่นใหม่นี้จะได้รับการสนับสนุนจากระบบแสดงผลในหมวกนักบิน Helmet Mount Display ที่สามารถฉายข้อมูลโดยตรงบนกระจกหมวกแบบสามมิติ ทำให้การรับรู้สถานการณ์รอบตัวมีความชัดเจนและเป็นธรรมชาติมากขึ้น ขณะเดียวกันยังสามารถสั่งการอาวุธด้วยการเคลื่อนไหวตาหรือเสียง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่หลายประเทศยังอยู่ระหว่างการพัฒนาแต่เครื่องบินรุ่นนี้ได้บรรลุผลลัพธ์ในระดับปฏิบัติการแล้ว ในเชิงยุทธศาสตร์เครื่องบินถูกออกแบบให้เป็นส่วนหนึ่งของระบบการรบแบบเครือข่าย Network-Centric Warfare ที่สามารถสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับกองกำลังทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นกองเรือรบในทะเลหน่วยป้องกันทางบกหรือแม้แต่ดาวเทียมสอดแนมการบูรณาการลักษณะนี้ทำให้ทุกหน่วยสามารถเข้าถึงข้อมูลเดียวกันลดความผิดพลาดจากการสื่อสารและเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ ด้านอาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่นี้ติดตั้งระบบขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นล่าสุดที่มีระยะทำการไกลกว่าหลายร้อยกิโลเมตรและสามารถโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้ อีกทั้งยังรองรับอาวุธปล่อยนำวิถีอัจฉริยะ อาวุธเลเซอร์พลังงานสูงและระบบอาวุธที่สามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้หลากหลาย ตั้งแต่การสกัดกั้นทางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินไปจนถึงภารกิจสงครามอิเล็กทรอนิกส์ นักวิเคราะห์มองว่าเครื่องบินรุ่นใหม่นี้จะไม่ใช่แค่ นักรบเหล็กที่ทำหน้าที่เฉพาะบนท้องฟ้าแต่เป็นเหมือน ศูนย์บัญชาการบินเคลื่อนที่ที่สามารถควบคุมและกำหนดทิศทางของสงครามได้ในเชิงยุทธวิธี เมื่อผสมผสานเข้ากับกองกำลังโดรนและระบบไซเบอร์ การปฏิบัติการทางทหารจะก้าวสู่มิติที่ไม่เคยมีมาก่อน และนั่นหมายความว่าประเทศที่ครอบครองเทคโนโลยีนี้ย่อมได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์มหาศาล การเปิดตัวครั้งนี้ยังเป็นสัญญาณเตือนต่อภูมิภาคต่างๆที่กำลังแข่งขันกันสะสมอาวุธสมัยใหม่ เนื่องจากความเหนือชั้นของเครื่องบินรุ่นใหม่อาจทำให้สมดุลทางการทหารเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ประเทศมหาอำนาจต่างกำลังจับตามองด้วยความระมัดระวัง เพราะการที่ประเทศใดประเทศหนึ่งครอบครองเทคโนโลยีนี้ก่อน อาจสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อคู่แข่งในภูมิภาคและอาจก่อให้เกิดการแข่งขันด้านอาวุธที่รุนแรงยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธสำหรับการรบ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การปฏิวัติทางทหารที่สะท้อนถึงการเข้าสู่ยุคใหม่แห่งสมรภูมิที่ทั้งดิจิทัล อัตโนมัติและเชื่อมต่อถึงกันอย่างสมบูรณ์ หากย้อนมองประวัติศาสตร์การพัฒนาเครื่องบินรบตั้งแต่ยุคสงครามโลกจนถึงปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าทุกก้าวขององค์การพัฒนาคือการขยายขอบเขตของพลังอำนาจ และครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่อาจนิยามใหม่ของคำว่า สงครามสมัยใหม่